Geisha ที่เขาเอามาขายกันในเกรด commercial เนี่ยโอเคเกรดพรีเมียมอ่ะผมพูดตรงๆนะไม่มีใครชงกาแฟต้นทุนทองหนึ่งสลึงหรอก
ครับ
หมื่นห้านี่คือทองหนึ่งสลึงนะถูกต้องไหมไม่มีใครทำหรอก
อืม
แต่อยากรู้ว่าและไอ้เกรดที่เขาเอามาใช้เนี่ยมันเป็นเกรดไหนราคาเท่าไหร่อ่ะ
อ่าโอเค
เอาแค่นี้เลยแบบ crack ในใจคนหน่อย
ถ้าพูดคร่าวๆเลยก็ถ้าอยู่ในท้องตลาดณเวลานี้เนาะเราไม่สามารถพิสูจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าเจ้าไหนใช้อะไร แต่ว่าเอาข้อมูลเท่าที่เราทราบนะคือโดย Geisha commercial grade ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีในเมืองไทยอะครับมันมีตั้งแต่ราคาสารกาแฟเนี่ยหรือเขาเรียกว่าเม็ดที่ยังไม่ได้คั่วเนี่ยก่อนที่จะมาคั่วเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยราคาก็จะอยู่หลักร้อยก็มีครับ เริ่มตั้งแต่แบบ แปดร้อย พันหนึ่ง พันสอง พันห้า จนถึง สามพัน ห้าพัน คือไม่ใช่เฉพาะ Geisha นะ ตัวสายพันธุ์อื่นก็มี range ราคาแบบนี้เหมือนกันอ่ะอย่างที่เราบอกว่าเราอาจจะมี Eugenioides โลนึงก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
อืม
หรืออาจจะเป็นเบอร์บอนหรืออาจจะเป็นไลเบริกาคือมันมีหลาย ๆ สายพันธุ์แล้วเขาก็มี range ราคาแบบนี้เหมือนกัน คล้าย ๆ กับรถเลยที่ไกด์บอกว่าอ่ารถมันมีอาจไซส์นู้นไซส์นี้ราคานู้นราคานี้เมล็ดกาแฟก็เหมือนกัน
อ๋อ
ฉะนั้นในสายพันธุ์ Geisha ก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย หลักพันต้น
โอ้
ๆ จนถึงหลักหมื่น จนไปถึงแบบเกรดที่ประมูลกันมาหลักล้าน
โอ้โหหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราได้ยินว่า Geisha มาเป็น top ของกาแฟเนี่ยเท่ากับว่าถ้าสมมติว่ามันเริ่มต้น
ครับ
แปดร้อยเนาะและผมลองไปเทียบกับ magic number ที่พี่ตูนบอกว่าชงกาแฟหนึ่งแก้วใช้กาแฟสิบห้ากรัมเนี่ยแสดงว่าต้นทุนแค่ค่ากาแฟเนี่ยอยู่ที่สิบสองบาท
ครับ อืม
เริ่มต้นสิบสองบาทมันหมายความว่าเท่ากับว่าที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้เนี่ยขาย Geisha แล้วอาจจะเป็นการขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยเพราะวันนี้เราคุยกันว่าคนที่ลงมาเล่นน่ะมันไม่ได้ไม่ได้มีแค่อูโน่นะผมบอกก่อนนะที่ผมพูดไปไม่ได้บอกว่าคุณขายกำไรหรือขาดทุนนะแต่เรากำลังพูดถึงภาพรวมการแข่งขันที่มาทำให้คนได้เห็นว่าตอนนี้ใครลงมาเล่นบ้างมีทั้งกาแฟอูโน่มีทั้งกาแฟในปั๊มน้ำมันโอ้
ครับ
Coffee World ก็มาเจ้าอื่นก็มีผมเห็นล่าสุดมี
หลายๆหลาย
พี ที ก็มา
ๆ เจ้าที่เป็น Craft Coffee หรือ Specialty Coffee ก็ลงมาทำราคาที่ Geisha เข้าถึงง่ายเหมือนกัน